สวัสดีครับ ผมกุ๋ยรัชดา วันนี้เรามาพบกับแฟนๆพระเครื่องในวันศุกร์ที่ 5 กุมภาพันธ์ ปี 2564 ตามที่ผมเคยประกาศไว้ว่าถ้าผู้ใดทำบุญแล้วนำใบทำบุญ ที่โรงพยาบาลหรือที่วัด ถ้าโรงพยาบาลต้องเป็นของหลวงเท่านั้น ถ้าวัดทั่วประเทศไทยได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมเคยประกาศไว้ว่าถ้าคุณทำบุญแล้วคุณนำใบสลิปมาให้ผม ทำบุญ 1,000 ผมเช็คพระให้ฟรีต่อ1องค์นะครับ คือช่วยกันร่วมกันทำบุญนะครับ ทำประโยชน์ให้สังคมนะครับ เราเองก็ได้เงินจากสังคมมา เพราะฉะนั้นบางครั้งก็ต้องคืนสู่สังคม วันนี้ พอดีคุณ
ผมชื่อสามารถนามสกุลธนทรัพย์ไพศาล ได้นำพระสมเด็จมาให้เฮียกุยเช็ค จำนวน10 องค์โดยทำบุญกับโรงพยาบาลสงฆ์
นี่นะครับ นี่คือสลิปเฮียที่ส่งที่ไปทำบุญแล้วส่งใบสลิปมาให้ผมนะครับ 10,000 บาท โดยทำบุญจากโรงพยาบาลสงฆ์นะครับ ผมก็ได้ตรวจพระ ตามที่ผมประกาศไว้ให้กับ พี่เขานะครับ ซึ่ง 10 องค์ผ่านไปทั้งหมดนี้มีแท้ 3 องค์นะครับ โดยตรวจโดยเครื่องฟลูออเรสเซนต์สแกนนะครับ ที่ ไม่ใช่เครื่องตรวจทอง เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนะครับ ตอนนี้กำลังอยู่ที่ 3 องค์ที่ผ่านนะครับ ผ่านการตรวจเช็คมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งผมมีออกใบรับรองให้เรียบร้อย นะครับ ส่วนที่จะพูดอีกนิดนึงต่อเติมอีกนิดนึงก็คือมาจากที่ผมเคยพูดอยู่ในสังคมนะครับ ก็คือ เครื่องแบบนี้นะครับ เครื่อง MNT นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องเช็คทองไม่สามารถเช็ค พระได้นะครับ ส่วนที่เช็คพระได้จะต้องเป็นโลโก้ แบบนี้นะครับ ซึ่งเป็น SD Analyzer เท่านั้นถึงจะสามารถเช็คได้ วันนี้ผมใช้เครื่อง SD Analyzer นะครับ ในการเช็ค ให้กับ คุณสามารถนะครับ
สามารถครับ
ก็ผ่านเครื่องฟลูออเรสเซนต์ออกมาเรียบร้อย จึงมีการออกใบรับรอง ให้กับ คุณสามารถนะครับตามพระที่เช็คมาจาก
ครับ
10 องค์ มีความแท้ได้ 3 องค์ ก็เลยทำเป็นหลักฐานให้แฟนๆพระเครื่องดูว่าที่ผมพูดที่นี่ไม่มีการโกหก ท่านไปทำบุญที่ไหนก็ได้ นะครับ ทั่วประเทศไทย ไม่ว่าวัดที่ไหนหรือโรงพยาบาลที่ไหน แต่โรงพยาบาลเน้นจะต้องเป็นของหลวงเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมเช็คบริการฟรีจะไม่มีเพิ่มเติมค่าใช้จ่ายอะไรนะครับ 1 องค์ ต่อ 1,000 บาทนะครับวันนี้คุณสามารถได้ทำบุญที่โรงพยาบาลสงฆ์ 10,000 บาทผมก็เช็คพระให้คุณสามารถ10 องค์นะครับบอกว่าก็มีแท้ที่ตามตำรา3 องค์นะครับเราจึงออกมาให้ แฟนๆพระเครื่องดูว่าสิ่งที่ผมพูดนั้นเป็นความจริงนะครับถ้าท่านอยากจะเช็คพระเราได้บุญด้วยเชิญมาได้ในตลอดในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณคุณสามารถด้วยนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ครับ